ตราหรือมนตราก็คืออันเดียวกันนะคะ ในเวดะหรือคัมภีร์พระเวทเลยก็ว่าได้ บางทีก็จะเรียกว่ากายตรีมาตา หรือว่าเป็นแม่ ของ พระเวทอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ จะมีอยู่ ทั้งหมด 24 คำนะคะ ซึ่งจะแต่ละคำนะคะจะทำให้เกิด vibration หรือว่าการสั่นสะเทือน มีคลื่นความถี่ที่ต่างกันนะคะ ทีนี้กายตรีมันตรานะคะ เราจะสวดเพื่อบูชา กายตรีมาเตอร์หรือว่าพระแม่กายตรีนั่นเองนะคะ ซึ่งมีความเชื่อว่าท่านจะถ้าเราสวดบทนี้นะคะ บ่อยๆ สวดเป็นประจำ สวดเป็นกิจลักษณะ สวดก่อนที่เราจะนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ มันตรานี้นะคะ ฝังเข้าไปในชีวิตประจำวันของเราทำให้เราระลึกถึงมันตราบทนี้บ่อยๆ พระแม่กายตรีนะคะ จะดลบันดาลให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง เมื่อเราปรารถนาสิ่งใดนะคะ เราก็ จะได้สมความปรารถนานั้น มีสุขภาพแข็งแรงด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร สามารถที่จะความเชื่อนะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อสามารถที่จะล้างบาปทั้งปวงได้ด้วยคือมาสเตอร์ใช้คำว่า destroy all the sins ก็คือสามารถล้างบาปทุกอย่างได้ด้วย นี่ความเชื่อนะส่วนตัว แล้วก็ยังสามารถให้พลังงานกับชีวิต เวลาที่เรารู้สึกจิตตกนะคะ เราสวดมันตราบทนี้จะทำให้เรารู้สึกมีพลังงาน ในชีวิตมากขึ้น ที่เกิดศึกษามาก็มีประมาณนี้ ทีนี้เรามาถึงเรื่องบทสวดกันเลยดีกว่านะคะคำแปลนะคะที่เกลือโพสต์ลงไป ถ้าทุกคนดูในคอมเมนต์นะคะ ที่เกลือโพสต์ลงไป ก็จะบอกว่าข้าแต่พระผู้สร้างโลกทั้งสามภพ เราใคร่ครวญถึงแสงสว่างแห่งพระผู้เป็นเจ้า ขอให้พระองค์ปลุกสติปัญญา และประทานความรู้จริงให้แก่พวกเรา ทีนี้นะคะ ความหมายจะประมาณนี้เนาะก็จะดูสละสลวยสวยงามนิดนึง แต่ภาษาไทยคาราโอเกะนั้นนะคะ ทีนี้ให้ทุกคนดูนะ ดูที่เกลือโพสต์ลงไปที่คาราโอเกะที่อยู่ในคอมเมนต์ น่าจะเห็นกันเนาะ ทีนี้เราจะมาสวดตามกันทีละวรรค คือกายตรีมันตราหรือว่ามันตราทั่วไปจะมีการสวดได้ หลายทำนองหลายทำนองมากเลย แต่ที่เกลือจะสอนนะคะ เป็นทำนองที่มาสเตอร์สอนสวดเวลาเราไปเรียนคอร์สครู 200 ชั่วโมงนะคะ มาสเตอร์จะสอนสวดเป็นทำนองนี้ ถ้าใครได้ไปเจอทำนองอื่นก็ไม่ต้องตกใจ บอกไว้ก่อนว่ามีหลายทำนองนะคะ ทีนี้ให้เราประนมมือไว้กลางหน้าอกนะ แล้วก็หันไปดูที่หน้าจอเนาะ เพื่อจะได้ดูเนื้อนะคะ มีเนื้อภาษาไทยให้แล้วเนาะ เวลาสวดเราก็จะสวดทีละ เดี๋ยวเกลือพูดทีละคำแล้วก็สวดตามกันนะคะ โอม บูร คำแรกนะคะ โอม บูร มันจะมีตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัว R อยู่ มันจะกระดกลิ้นนิดนึงนะคะ โอม บูร บูวาสวาหา บูวาสวาหา ตัว H นั่นน่ะมันจะมีเสียงฮะ ต่อท้ายนิดนึง เกลือก็ไม่ได้เชี่ยวชาญภาษาสันสกฤตนะคะ แต่อาศัยที่ว่าฟังเยอะ ฟังเยอะมาก แล้วก็สวดบ่อยมาก เยอะมาก จนกระทั่งแกะออกมาได้ บรรทัดแรกนะคะ โอมบู บูวาสวาหา สวาหะนะคะ ดูที่ตัวฮอนกฮูกตัวสุดท้ายเนาะ ตัสสวิทูร ทัสสวิทูร คำว่าทูรเห็นว่าทอทหารรอเรือใช่ไหมคะ มันจะมีกระดกลิ้นนิดนึง ตัสสวิทูร วะเรยัม วะเรนยัม ทีนี้คำว่ายัมนะ มันจะแบบว่า วะเรนยัม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามสไตล์สันสกฤตเขามันจะมีทำนองของเขานิดนึงเนาะ ทัสสวิทูร วะเรนยัม บราโกเด บราโกเด วัสยะ วัสยะ ดีมาฮี บราโกเด วัสยะ ดีมาฮี ดีโย โย ดีโย โย นะ พระโช ดายัต ดีโยโยนะ ดักนะ มันจะมีตัว h มันจะมีนะ ออกฮอนกฮูกต่อนิดนึง ดีโยโยนะ พระโชดายัต แกะคาราโอเกะให้แล้วนะ เดี๋ยวเกลือจะท่อง ทีละ ประโยคทีละบรรทัดแล้วให้ทุกคน ท่องตามนะคะ สวดเป็นทำนองเลยนะ ทีนี้ โอม Bhuh Bhuvah Svah Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat.
เดี๋ยวท่องตามเกออีกรอบหนึ่งนะคะ Om Bhuh Bhuvah Svah Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat. ทีนี้เราจะสวดพร้อมกันเลยนะคะ สวดไปเรื่อยๆ สวดคลอไปนะคะ เดี๋ยวเราจะสวดได้แน่นอน Om Bhuh Bhuvah Svah Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat. Om Bhuh Bhuvah Svah Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat. Om Bhuh Bhuvah Svah Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat. Om Bhuh Bhuvah Svah Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat. Om Bhuh Bhuvah Svah Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat. Om Bhuh Bhuvah Swaha Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat. Om Bhuh Bhuvah Svaha Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat. Om Bhuh Bhuvah Svaha Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat. Om Bhuh Bhuvah Svaha Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dheemahi Dhiyo Yo nah Prachodayat. จากนั้นนะคะให้ทุกคนสูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด โอ ชานติ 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 เลื่อนมือขึ้นจรดกลางหน้าผากนะคะ น้อมจิตขอบคุณครูบาอาจารย์ในศาสตร์ของโยคะ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคน ขอบคุณพระศิวะนะคะ ครูโยคะคนแรก ขอบคุณครอบครัวของเรา ขอบคุณตัวเราที่นำพาให้เรามาพบกับโยคะ ขอบคุณพลังงานดีๆที่ทุกคนร่วมแบ่งปันกันในคลาสวันนี้ รวมถึงพลังงานดีๆที่เราร่วมกันสวดกายาตรีมันตราในวันนี้ ขอสุขภาพกายและใจที่ดีจงมีแก่ทุกท่านนะคะ นามัสเต ขอบคุณค่ะทุกคน หวังว่าจะสวดได้ ใครที่คิดว่าสวดกายตรีมันตราได้แล้ว พิมพ์บอกเกลือหน่อย